เรื่อง rare earth ผมดูเอกสารแล้วไม่ผูกมัดทางกฎหมายระหว่างประเทศจริง แต่ไม่บอกประชาชนก่อน และทำให้สงสัยที่มีข่าวว่าคุณอนุทินอ้างว่าจะไม่ไปและเปลี่ยนใจไป เพราะเอกสารมันมีเรื่องที่ประชาชนไม่รู้หรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น เพราะแม้จะไม่ผูกพันแต่การประกาศกับประเทศสหรัฐอเมริกาสงคราม
เออ
rare earth ที่จีนจำกัดเพื่อกดดันไม่ให้สหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจในการผลิตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแต่ฝั่งไทยเซ็น MOU กับสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะไม่ผูกมัดแต่มันส่งสัญญาณหรือไม่ว่าไทยกำลังอยู่ในฐานะเป็นปฏิปักษ์กับประเทศจีน
ดึงเราไปเป็นหมากตัวหนึ่ง
ฝั่งกัมพูชาโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเลยว่าจะร่วมฝึกซ้อมรบกับกัมพูชาและปลดล็อกโควต้าการขายอาวุธขายให้กัมพูชาและจะรบกับใครครับนี่คือสิ่งที่เราได้เหรอครับทรัพยากรแทนที่เราจะทำหน้าที่รักษาคุณค่าของข้อมูลแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นจะเกิดประมูลกันอย่างสมบูรณ์คนรู้ข้อมูลเท่านั้นแหละครับจากการสำรวจคือคนกำชัยชนะว่าจะสัมปทานในราคาเท่าไหร่ถ้าไทยไม่ลงทุนการสำรวจเองเราจะให้ประโยชน์ต่อไทยสูงสุดได้ยังไงครับถ้าเราผูกมัดข้อมูลการสำรวจให้กับประเทศใดประเทศหนึ่งการประกวดราคารู้ข้อมูลเนี่ยนะครับมันสำคัญมาก
อืม ค่ะ ทรัพยากรในประเทศของเราทำไมเราต้องไปแบ่งปันข้อมูลกับคนอื่น
ใช่ และการแบ่งปันข้อมูลก็แปลว่าเขาได้สิทธิ์ในการที่จะรู้ไส้ก่อนการประมูลคนอื่นแล้วมันจะเป็นการประมูลโปร่งใสให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติได้ยังไงอุตสาหกรรมทางเทคโนโลยีอยู่ในประเทศแต่ย้ำนะสิ่งที่เราต้องแลกมาคือการเสียหายของสิ่งแวดล้อมและท่านผู้ชมดูชื่อนะเชียงใหม่เชียงรายประจวบคีรีขันธ์
ที่ท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยโอ้โห
พังงาอย่างเงี้ยสุราษฎร์อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจังหวัดที่สะอาดอย่างแม่ฮ่องสอนนะท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกันว่าได้ถามเขาหรือยังว่าประชาชนซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาจะยอมรับการมีสิ่งแวดล้อมที่เสียหายหรือไม่ไป
กัมมันตรังสี
มันจะมีหลายอย่างออกมาครับ
ธาตุกัมมันตรังสีอย่างจังหวัดภาคเหนือเนี่ยแม่น้ำก็ได้รับผลกระทบมลพิษจากการทำเหมืองจำพวกนี้ในพม่าอยู่แล้ว
ใช่